ปลาใหญ่เบิ่งจับเบิ่งมันใหญ่ใหญ่ ใหญ่บ่น้อย
น้อยนะ
โอ้ ปลาน้อยๆ ให้แต่ชาย
นี่ดิ
โอ้ยบ่ได้เห็นปลาโอ้ย คือว่าปลาใหญ่เอ้ย
อย่างมาน้อยๆหนึ่ง
เอา
หลังนี้ไม่ได้ถือ
จะชมกูมัน
มัน หนึ่งแต้ม เดี๋ยวจะไม่ดีกว่า
ตก เอากระตอกอยู่ทั้งเนื้อเสร็จเพียกเบ็ดเด้อยกขึ้น
ลองเบิ้ง ทางเบิ้งรหัสซื้อๆ
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ยืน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 อย่าไปเห็น เอาโลดยกขึ้นยกขึ้นเดี๋ยวตำลงเพียก ยกขึ้นมันบ่เข้า ปลดเองมันนี่มันลังเดียว
เอาสบายดี FC ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ทางกุดโกก กุดกว้างนี่แหละ ทางช่องขอน มาเซคือเก้ามาเซเบส สบายดีตอนเช้า มาสามคนมื้อนี้ จะลุงแล้วก็พ่อใหญ่นิด มานอนอยู่เที่ยงนาหลังเก่า ทางนี้ พ่อใหญ่นิดลงก่อนเลยเดี๋ยวพยายามเบ็ดใส่ยามไว้แต่คืน โอ้พ่อใหญ่เพิ่น หมอดไฟ
ฮัลโหลฮัลโหล
ลงหายามเบ็ดไปรุ่นกันว่าสิเป็นจะได้มื้อนี้
มาเลย
ตามไว้แต่คืน
ลักเบ็ดนี่ขึ้นก้อเดียวนี่พ่อมันรีงาน
เออได้มาได้ร้อยขึ้นดอกไหมฮะ
ก้อเดียวโอ้ย
ลักเบ็ด บ่ยากเด้อหักพอดีเด้อน้อยๆเนาะ บ่ต้องเอาใหญ่
ตัวนี้ไปข้างตัวนี้ออกแป้งนี่ ตัวนี้วางตัวนี้ออกเนาะ ตัวนี้เบียดออก ข้างออก
แต่เก้าคือว่าเป็นทางรถไถอยู่
ทางรถไถ
คนนี่แหละ
แต่ไม่ หก
เที่ยวอยู่ดิ เที่ยวลงตอนนั้น ย่ำใช้กับภูเที่ยว
บุ๊กบุ๊กเก้า
ฮอตเซแล้วทุกคน
ให้ไปก่อนบ่ ฮะ ให้ไปก่อนแล้วให้ท้าเดี๋ยวนี้
ไปก็โหลดบ่
ก่อนได้จะหน่อย
บรรยากาศโคตรดีนะมัน บ่ครึ้มปานใด ท่าทางว่าสิมีแดดอยู่มื้อนี้ เมื่อวานนี่ติ
โอ้แดด
บ่เห็นแดดตอนเช้า ครึ้มอะไร เอาใช้อยู่พี่แต่ว่า มาเถือละ เดี๋ยวจอดอยู่บง แกนะเด้อ
โอ้
เอาละ เอาละ
พายไปโลด อย่าพายช้า พายลุยๆ ไปโลด คันมันปลาชุนยังก็คอยบอกละถา ปลาบ่มีแล้ว ก็คือเพียกจมบ่ เราเพียกที่จมนี่ปลาอยากถืกเลย
แต่เก่า
ไปตามสี่ตัว แม่นจักแหละ ค่อยๆ เด้อ
ค่อยๆ คือบ่ขึ้น
แม่นดี เบรก
เลยป้าได้อ หยุด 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 ค่อยๆ ย่านไปได้แม่ เพียกเดียวมัน จับ
เนี่ย
จับให้มันถืกดีๆ กับมือ ปลาได้ใหญ่เติบแล้ว ใหญ่นะลูก เบิ่ง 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 เอาเห็ด ปลาใหญ่เบิ่ง จับเบิ่ง มันใหญ่ ใหญ่ ใหญ่บ่ น้อย โอ้ ปลาน้อยๆ ให้แต่ชาย
นี่ดิ
โอ้ย บ่ได้เห็นปลา โอ้ย คือว่าปลาใหญ่
ยังมาน้อยๆ หนึ่ง
เอา เอา
ย่างมายังเอา
โอ้ย บ่คือว่าเด็ก
มันพูดแล้วมือมันนะ
ตึ๊ดไว้ดิ
นี่นะ ล้างนี่บ่ได้ถือ
จะชมกู มัน
มัน
หนึ่งแต้ม
ลื่น ลื่น ลื่น
ได้ครับ
ได้สามปรับเสื่อม
เบิ่งดีเด้บ่
ย่างเนาะ ยาวมาตักประทาชายเบ็ดบ่เห็น
ไว้คู่เหรอ
บ่ได้ลังเถื่อปลาใหญ่มันดึงคอยก็มีได้ลังตู้ได้
แม่น
มันจะดึงสายเบ็ดผมจะเอาจ้ะ
อยู่ใส่เขตเกียงกอก
หากินหอยเด้
หอยเชอรี่
หอยยังกินหมด
ตัวของจัดหอย
เห็นอยู่ใช่ก็เห็น
ว่อน ที่มีนกอันนี้
เรียกจมแล้ว โตน
หอย
ป่าใหญ่ได้ขึ้นมานำเลย
เอ๊ะ น่า
เธอหาก จับวีนี่ พดแล้วจับวี ข้างนอก
ปลาขลำ
นั่นแหละมันเกาะแล้วนี่แหละน้ำมันมันจะว่า เบ็ด
ปลาซื้อกระไปอย่างเนาะ อืม ได้ยังไม่มา
ตก เอากระตอกอยู่ทางเนื้อเสร็จเพียกเบ็ดเด้อยกขึ้น
ลองเบิ่ง ทางเบิ่งรหัสซื่อๆ
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นยกยืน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 อย่าไปเห็น เอาโลดยกขึ้นยกขึ้นอย่าตำลงเพียก ยกขึ้นมันบ่เข้า
โอ้ยน่า
ปลดเองมันนี่มันลังเดียว ปลด หมดละ สองแต้ม
แดง
มาหลังนี้มาน่ะ ได้ช่องเบ็ดผู้มานำนี่
ฮะ
คาดเบ็ดเจ้าหมามาจาก
เป็นหน่อยบ่
เบ็ดหน่อยเบ็ดเบอร์10เบอร์10เบอร์12
ใสสวยใสสวย แต่ไม่สวยเท่าไหร่
น้ำบกพอแห้งย่อยลงปลาถือเบ็ด ปลาเพียก ปลาเพียก
ได้ มาที่ตาม
ฮะ
กลางไว้หลัง
เออตามลังนั่นเลย
ถือลังนี่ ใส่แต่รังเดียวนะว่าอยู่นี่ มาถือแต่รังนี่ดิ
ถ้าเขาใส่อันนี้ฮะถ้าเขาใส่ตัดว่างมัน3-4 เซนเลยฮะ
อืม
กระทง มัน รับบัน
ยกขึ้นทางกันต้องมาเบิ่งดู แต้มที่สอง ไปลุ่มตัวลุ่มก่อน
เอาหอดไม้สองแล้ว
ลุ่นลุ่นลุ่น
ตามบอกให้นี่ก็สุดแสงหูแสงตาอีกแล้ว
ตามแล้วแหละตามก็ตามมัน
ไม่เอามาวาง
พอเกตกยึกกยึกกยึกต่อ เป็นได้ ทางออก ทางออกเพื่อ ทางหัวเหือเว้เอาหลบหน่อยนึงทางออก เนาะ ซักมันซักซัก ออกมาทำหนึ่งซักหลบ
พอ
ซักไว้ ซักหลบมา คือเดี๋ยว ซักลง ซักนั่นแหละ อ๋อ วันอยู่เลยพ่อ ลุ่นลุ่น ลุ่นนี่ ยังตามอยู่บ่ยังมียังไงอยู่บ่
นี่
โอ้ อ้าวแล้วแต่
รุ่นที่ฮอดเรียนที่สุดท้าย
อืม
หลัง
นึกตาย
สามหลังสี่บ่เห็นเนาะ บ่เห็นหยัง
สองสามเอาเห็นนับมาโลด
สามสี่บ่เห็น สองก็แต่ว่าเห็นบ่ เห็นบ่สอง
เห็นยัง
สามสามสามมันบ่เห็นยังเลย
สองสามสี่เนี่ยสองสามเนี่ยบ่เห็น สองสามสี่นะ
ตามมันได้หาจะตัก
ยังบ่ได้ตั้งอะไรกันเลย แบตมันน้อย หลังสุดท้ายอยู่เลย
ป่าเอ้ย แห้งน้อยแห้งย่อยก็ไปเด้อเบิ่ง
เมื่อวานได้หา มื้อนี้ได้สี่ อื่นคือสิว่า
มื้อเช้า
เช้าหรือฟ้าวแล้ว